นักเลงโบราณใจถึงพึ่งได้ โดยปูตินสั่งให้บริษัทพลังงานรัฐวิสาหกิจของรัฐ ขนน้ำมันดิบใส่เรือมาเทียบท่าศรีลังกาในเวลาไม่กี่อึดใจ ส่วนเรื่องเงินค่าน้ำมันสำหรับรัสเซียแล้วถือว่าเล็กน้อยมาก ให้ติดหนี้ไว้ก่อน มีเมื่อไหร่ค่อยมาใช้คืน ท่ามกลางวิกฤตผู้คนกำลังจะอดตายไม่ใช่เวลามารีดเลือดกับปู และนอกจากจะส่งน้ำมันมาช่วยแล้ว ยังส่งคนมาช่วยเดินเครื่องโรงกลั่นด้วย ส่งผลให้เกิดผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมันดิบมามากมาย เช่นก๊าซเหลวหุงต้ม น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเตา ยางมะตอย เป็นต้น งานนี้ส่งผลให้ศรีลังกาละอายใจมากนะคะ แพ้ใจนักเลงรัสเซีย จนต้องรีบปล่อยอายัดเครื่องบินโดยสารทันที และล่าสุดมิตรแท้ที่โผล่มาช่วยในยามยากจนข้นแค้นอีกรายก็คือจีนนะคะ ซึ่งได้ส่งเวชภัณฑ์ ข้าว และสิ่งของบรรเทาทุกข์ เพื่อมนุษยธรรมฉุกเฉินล็อตแรก 500 ล้านหยวน ถึงศรีลังกาเป็นที่เรียบร้อย และที่คาดไม่ถึงก็คือนายเจ้าลี่เจี้ยน โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีน แถลงว่าจีนจะช่วยศรีลังกาจัดการกับภาระหนี้สินที่มีต่อจีน และหนี้กับประเทศอื่น รวมทั้งหนี้กับองค์กรระหว่างประเทศอีกด้วย การหยิบยื่นน้ำใจช่วยเหลือศรีลังกาในครั้งนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่ารัสเซียไม่ได้โหดร้ายอย่างที่ตะวันตกปั้นภาพให้กลัว และจีนดูจะเป็นมิตรแท้ที่พึ่งพาได้อย่างยากลำบาก ซึ่งแตกต่างจากชาติตะวันตกที่ศรีลังกาคบค้ามากว่า100 ปี และเมื่อถึงคราววิกฤตกลับนิ่งเฉยดูดาย ไม่ส่งน้ำมัน ยารักษาโรค หรือแม้แต่ช่วยเหลือทางมนุษยธรรมมาให้ บทเรียนครั้งนี้ของศรีลังกานะคะ อาจทำให้คนทั่วโลกเห็นรูปธรรมการจัดระเบียบโลกใหม่ ที่ทั้งเป็นธรรมและมีคุณธรรม รวมทั้งปรับท่าทีนโยบายรัฐบาลของแต่ละชาตินะคะ ว่าควรให้สัดส่วนมากขึ้นกับฝ่ายระเบียบโลกแบบไหน เลือกข้างผิดมาแล้วก็กลับตัวได้แบบศรีลังกาค่ะ